สวัสดีครับ อยู่กับ P4000 เราจะมาดูวิธีการบำรุงรักษานะครับ สำหรับคนที่มีรถนะครับ ไม่ว่ายี่ห้อไหนนะครับ ก็ต้องดูแลรถนะครับ ถ้าไม่ดูแลเลยนี่ก็ ไม่ว่ายี่ห้อไหนก็พังครับ กรองเนี่ยนะครับ ของตัว P4000 Rovo นะครับ จะเป็นกรอง2ชั้นนะครับ กรองแห้ง อันนี้กรองลูกแรกครับ ให้เราดึงออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ จะมีกรองด้านในอีกลูกนึงนะฮะ นี่ฮะ กรองตัวนี้ห้ามเป่านะครับ ลูกในห้ามเป่า ห้ามเป่าห้ามล้างห้ามเปียกนะครับ เพราะมันเป็นกรองกระดาษครับ เวลาใส่ก็ยัดให้แน่นครับ ส่วนกรองลูกนี้ครับ จะมีขอบด้านโอลิง ด้านลูกยางนะครับ เวลาใส่ ยัดเข้าไปครับ แล้วก็ดันเข้าครับ แน่นครับ ส่วนพวกลูกมงลูกหมากนะครับ ลูกหมาก เลี้ยวนะครับ ถ้าลูกยางขาดเนี่ยนะฮะ ให้เราเปลี่ยนนะครับ ถ้าเรามัวประหยัดอยู่ไม่เปลี่ยนเนี่ยครับฝุ่นดินเนี่ยฮะเข้าไปเลยครับ เข้าไปในลูกหมากทำให้ลูกหมากหลวมสึกหรอได้ไวครับ แล้วก็ ตัวดุมนะครับ ดุมล้อหน้าเนี่ยนะในช่องนี้นะครับ เวลาทำงานเสร็จให้เราเลี้ยวให้สุดข้างใดข้างหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ล้าง เอาน้ำฉีดล้างเลยครับ ในนี้ฮะ ฉีดล้างให้ทั่วเลยครับทำงานเสร็จนะครับ ถ้าเราไม่ล้างเนี่ย เวลาดินมันแห้งครับ มันจะไปเกาะที่ซีล หรือเพลา พอมันแห้งปุ๊บเราขับรถไปเนี่ย ดินพวกนี้ก็จะเข้าไปอยู่ ในซีลทำให้ซีลเสีย ทำให้เกิดน้ำมันรั่วซึม ส่วนคานหน้านะครับ จุดอัจจระบีนะครับ นี่ฮะพวกนี้ ให้อัดบ่อยๆครับ พวกนี้ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ แล้วก็ตัวเพลาล้อหลังนะครับซีลเพลาล้อหลัง เนี่ยฮะ ทำงานเสร็จเนี่ยมีดินมีโคลนเยอะแยะครับ เราต้องล้างทุกวันนะครับ ถ้าเราไม่ล้างเนี่ย ยังไงก็รั่วครับ เนี่ยซีล PTO เงี้ยเวลาใช้ปั่นเสร็จแล้ว ถ้าเราไม่ดูแลนะครับ ต่อให้คุณมีเงินนะครับ มันก็จะหมดกับพวกนี้นะฮะ เพราะคุณไม่ดูแลรักษา นี่ครับ เนี่ย ดินโคลนจะเข้าไปอยู่ตามนี้ครับ เวลาใช้งาน ส่วน ตัวนี้กล่อง ECU นะครับ เนี่ยพวกปลั๊กพวกนี้นะครับ ห้ามใช้น้ำแรงดันสูงฉีดนะครับ นะฮะ ให้ใช้เป็นสายยางเปิดก๊อกฉีด น้ำแบบไม่มีแรงดันแรงขนาดนั้นนะครับ ฉีดได้ครับ แต่ถ้าใช้แรงดันสูงเนี่ยเขาห้ามนะครับ ห้ามฉีด โอเคครับขอบคุณมากครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆครับ